อยากใส่แอร์ฟอร์สกูเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝาก
ทานตะวันกำลังโตครับ ใครซื้อตามบ้างเป็นยังไงบ้างลงทวิตเตอร์ด้วยนะเพราะว่าจะเข้าไปดูทุกวันว่ามีคนซื้อตามไหม หน้าแบบว่าจังจังหงะว่าเสียงดังๆเพราะแบบแน่นๆแหมถ้ามึงล้มไม่แนบกับพื้นนะจะประเคน ให้แบบแน่นๆถึงโชว์ฟิวอยากเบียวว่าจะแพ่นถึงมึงโชว์พาวแล้วหวานมันยังไงรามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับหน้ายังคนยัง
อยากใส่จอแดนไปย่ำหน้ามึงซ้ำเจอกันต่อหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะตัวกูเล็กกว่าจะล่อหน้ามึงพังเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบดิพวกกูคิดถึงมึงจังเห็นมึงอยากเกิดเดี๋ยวกูจะเป่าให้ดับขอแค่ทีเดียวสัญญาจะเอาให้หลับแต่กูคาตีนกูไม่มีตีนให้สัตว์อยากหลับคู่ไหนก็เลือก
แล้วดูไฟฟ้า
อยากใส่ข้าวหัวไปเตะหน้ามึงตีสองตีแล้วหัวเก๊กซ่า
พี่ขวัญมาเหรอไอ้พี่ขวัญเมาหรือเปล่า เมาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ตื่นมาอุ้ยเงินหายไปไหนมาแล้วมาตามที่หนูไม่จ่ายนะ อยากแรปอันนี้นะแต่ว่ามันหยาบมากก็เลยแบบ
ตอนนี้กูเลิกซุปเปอร์ไซยาจะฝากส้นตีนไปไว้ที่หน้าสุดมึงไม่ได้แค่เศษสวรรค์สุดท้ายต้องทิ้งตลกให้อย่างแล้วก็ไม่สนมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงโดนกูฆ่าพวกมึงหัวเราะที่กูดูแปลกกูขำที่พวกมึงธรรมดาไม่ต้องฟ้องแม่เรานอนร้องไห้เดี๋ยวช่วยตีมาซ้ำน้ำตาย อยากใส่ข้าวหัวแล้วไปเตะหน้ามึงตีสองตีแล้วหัวเก๊กซ่า ปากปล่อยตีเอาไว้ที่แก้มันฆ่ามึงโอ้ยเลยสัตว์มึงจะไปอีกล่าง
พี่ขวัญ คุณเมษา คุณเมษานี่คือให้ตั้งแต่อยู่ในกองแล้วนะจำได้ โต๊ะริมได้ ชอบตรงนี้แหละมันไม่โดนลิขสิทธิ์ทุกคน ชอบทุกแนวเลยอะทำไงดี มีของเล่นจะอวด
และเดินและเดิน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 
นี่ของเล่นจะอวด
ขวา twerk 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 twerk
ลองต่อไหมลองต่อไหม พี่กุ๊กกิ๊กซีโอบ้านมหาเฮงให้
สวยไหม สุดปัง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  ปังปัง yeah I สุด
อ้าวแบตจะหมด
ปัง Girls on my baby สุดปังปังสนามมึง look at me now.
เฮ้ย
ดูที่หูดูที่ตาดูสิหน้าสวย if you look at me now
ก็เจ็บเป้า
ไม่ด้วยงามว่างามไว้งามเงางามว่างบเหลืองามหาปอตัวเจ้านั่นที่ข้าวกับไออย่างอย่างมางามอีแน่งามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีเอก
ระจอกกระจอกบอกคอยแน่
ให้งามสุดในแดนนี้บางหน้าบางตากับใครแน่อยู่เดมันใจอีลา follow your way
สวยแบบตุเย่
วาตานาเบะไอโก
เลยสวยลองพุ่งไลตุยอาริกาโตแต่จริงจริงไม่กตาได้ดูดูนะดูพาฝากที่คุณชอบมาด้ามาเน่งมาเน่งไม่พูดดีกว่า
Baby ปัง baby ปังปังปัง สุดปัง baby ปัง baby
เมื่อคืนร้องไม่จบ <laughs> เดี๋ยวทำเสื้อให้ได้เพราะว่าไม่อยากลุกไปเปลี่ยน
สุดปัง
เลยทุกคนรอ Beauty on me Beauty on me Beauty on my face is red is red is not free
แล้วก็ของดีดีในยุคของดีก็
พื้นผิวภาพผิวพรรณมันพังจะให้ดูพังก็คงไม่มี ฝันที่เคยฝันว่าอยากสวยอย่างที่หวังเหมือนนางฟ้านางสวรรค์คิดว่าคงได้แค่ฝันแต่วันนี้มันกลับกันเพราะมองกับหลังหันมองตัวเองในกระจกแล้วก็แอบปังปกปิดปะแป้งลงสีแดงบนแก้มเปิดปากทาลิปสติก baby
bitch bang bang
สวยคือตอนเป็นมาแกนสวยสุดทางของกูแรงสามไม่มั่นใจนี่คือสวยมันยังมีแต่ไม่แค่ความอยู่
มันไม่ใช่มีจำกัดมันไม่สวยมากหรอกพี่แต่รู้จักนี่ขนาดใส่คอนแทคทงคอนทัวร์ปัดไฮไลท์เป็นจังหวะว่าโดนเปรี้ยวจนเยี่ยวปวดออกไปทั่วทุกจังหวัดอ่ะ
เดิน
และเดินและ
เดิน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 
ย่องซ้าย
ขวา
ทั่ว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 
แล้ว
บังอ่ะขึ้นบังอ่ะ
ได้แล้วฮะ
เธอสวยไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
สุดปัง
ดังเลยไหม ใส่หมวก ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อันนี้คือลำโพงใช่ เป็นลำโพงที่เล่นเกมได้ ใครที่ออดิชั่นบ้าง อยากใส่เอฟเฟกต์จังเลยอ่ะ พี่ขวัญใจเย็นๆ พี่ขวัญ พี่ขวัญใจเย็นๆ พี่ขวัญ คุณเมษาใจเย็นๆนะคะ นี่ไงหมวก เอาไปแล้ว โต๊ะริมใช่ไหม อยากกินน้ำนะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นแมลงวันมันนั่นอยู่ เล่นเกมได้ด้วยใช่ ลองไปหาดูนะคะ ชื่อว่า Divoom Divoom นะคะ Divoom พัน ไม่เกิน 2,000 1,800 1,700 1,400 แล้วแต่ร้าน แล้วมีหลายสีด้วยนะ น่ารักมาก
แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป
แมลงวันมันนั่งอยู่ตรงปากแก้วไง
ด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมา
ปลอดภัย
ได้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป
หากใครเข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว เขาบอกว่าให้เลื่อน ว่ายว่าย มันจะไม่เห็นหน้าตัวเองมันจะเห็นคอมเมนต์เยอะขึ้นก็ไม่ได้ต่างกันเลย <laughs> เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ โน่นค่ะ แผ่นแปะ โมโหหรือปะ พะโล้กินข้าวอยู่แล้วนะก็ไปตอมหัวพะโล้ ทำลูกฉันเดี๋ยวจะโดนนะแมลงวันนะ ขอเพลงห่มผ้าชอบมาก ชอบทุกเพลงสรุป ชอบทุกเพลงเลย แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะ อยากกินพะโล้งอนละ บล็อกไม่คุยด้วยแล้ว อยากกินพะโล้ไม่คุยด้วยแล้ว คืนนี้ฉันยาวนาน แต่ว่าคงไม่เป็นไร ก็คืนนี้ทั้งใจฉันเก็บไว้ให้เธอ ยังเหงาในบางที แต่คืนนี้ฉันยังรอจะได้เจอ ให้กินเหรอเลี้ยงกบ ขอร้องเห็นกบเห็นอึ่งเห็นกบนึกถึงพี่แชมป์ตอนกิน ยังไม่รู้อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร ตำนานพี่ขวัญนั่งทับโทรศัพท์ พี่ขวัญหยุดแล้ว บูลลี่หนวดเหรอไม่มีนะ แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะก็ดึกแล้วมันแอบหนาวเหงาขึ้นไปทุกที ถ้ามีเธอมันคงดีไม่ต้องเหงาแต่ฉันก็เข้าใจ แค่อยากให้เรามาเจอหน้ากันหน่อยนะในคืนนี้ที่ไว้ว่าเธอนั้นอยู่ที่แห่งไหนฉันยังรอ ให้เธอมาบอกฝันดี เพลงอะไรนะ ไม่เอาเพลงเศร้า
รู้เธอคงไม่ว่า
ตั้งชื่อกระต่ายให้หน่อยเหรอ
เคียงข้าง ห่างกันนิดเดียวแค่หันมาก็เจอ
ตั้งชื่อกระต่ายชื่ออะไรดีล่ะผู้หญิงผู้ชายผมยาวกี่เซน
ไม่รู้อยู่ตรงนั้นเธอเป็น
ไม่ได้นับเลยนะสิ
แต่ที่รู้ฉันอยู่ตรงนี้
เธอทนไม่ไหว ไม่ปล่อยมือของพีพีบิวกิ้น
ไปกว่านี้
อยากให้เธอ ห่มผ้าให้หน่อยนะก็ดึกแล้วมันไม่ว่า พูดร้องอะไรร้องไม่ถูก จะเก็บกระเป๋าตอนไหนหรอ ตอน4 ทุ่มก็ไปแล้วเพราะว่ามาแป๊บเดียว <gasps> ร้านไลฟ์เลยเหรอ เอาดี
โลกหมุนไป
พี่ขวัญ
โดยที่เราไม่รู้ตัว
พี่ขวัญเมา จริงๆ สิ่งรอบๆตัวก็ยังเปลี่ยนได้ทุกนาที บางทีชีวิต
ความรักของเราก็เดาอะไร
ไม่ได้ดังใจ
จะเป็นจะ
จะเปลี่ยนสีผมไหม
ต้องลองดูไป
คิดว่าจะไปเข้มกว่านี้ค่ะ
บนหนทาง
ถ้าจะเข้มกว่านี้ มีอะไรไม่แน่นอน ที่เคยคบวันก่อนเลิกกันง่ายๆก็มี บางทีชีวิตคนเราอาจเจอเส้นทางให้เดินเป็นร้อยเป็นพัน ต่างคิดต่างฝัน ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ ฉันก็แค่รู้ว่าเธอคนเดียวที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง รู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานแค่ผ่านเวลา รู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้ มีกันและกัน ไม่ว่าจะร้ายดี เพียงแค่เราต่างคนไม่ปล่อยมือ โอเคไหม ขวานบินได้ไหมแม่คืออะไร ขวานไหน
ออกก้าวไป
ขอเพลงซูรู
ตามที่ใจเราต้องการ
ปรุง นี่ใช่ไหมแล้วผมเป็นดีเจท่านหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
มีที่ไกลห่างและเดินกันคนละทาง
เป็นดีเจท่านหนึ่ง ซูลูก้าปาลาเฮ่เหรอ
แค่เพียงลึกๆในใจ
ซูลูปุงอะไรล่ะ
ที่ยังจะ
ซูลูก้า
โอ้ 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 โอ้
ตกใจสิงโตไหนอะ ดาวรุ่งไวมาก แปลว่าตอนนี้อยู่ที่6ใน TikTok เหรอ จริงปะ ฉันเพราะแค่เธอฉันไม่เคยที่จะหายไป
เพียงแต่เธอรู้ไหม ให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยจะสนใจ
กลัว
ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน ถึงเช้ากว่า
ใครส่งมา
สดใสกว่าทุกวัน
กลัวสิงโต
ต้นไม้และลำธารก็ยังดูสดใสไม่สนใจ
เอาดิ
ยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่เดิมเดิมเกิดเป็นเธอขึ้นมา
อ๋อซูรูปรุง
เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ
มีคนให้ตั้งชื่อกระต่ายให้ชื่อสิงโตจบ ซูรูปรุงมันคือเพลงใหม่เหรอไม่เนี่ยมันเป็นเพลงรวมเหรอ มีโต๊ะริมซูลูก้าก็เส้นบางๆเหรอ จริงเหรอมันเป็นสามเพลง สามเพลงรวมกันเหรอ พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจะไม่เหมือนเดิม และนี่เป็นฉบับปรับปรุง ให้เธอ
รู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
ผู้ใด หมดทั้งใจก็เธอไม่เคยเปลี่ยน
เดินก็ส่งมาพิมพ์ได้แค่ตอนจบ
ข้อความว่าสำนึกผิดที่ฉันรอส่ง ฝันดีฮะ
ก็มันอาจจะเขียนตอนเอาสร้างเรื่องของเราไม่ได้มีกันแค่สองคนแต่นี่มันคือฉบับปรับปรุงที่แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับ
ท่องเที่ยวเรียนยากไหมไม่ยากเลยจริงๆจริงๆถ้าใจมันรัก ไม่มีอะไรยากถ้าใจรัก นานแค่ไหนทำให้เธอเดียวยังอยู่ในใจ ฉันไง แต่เธอไม่ต้องทำทรงและใส การเวลาที่ทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้นหัวใจ แค่เธอเดียวได้คนเดียวจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกันใครเป็นคนทำอ่ะ
หนังสือเล่มเดิม
เอาดีเพราะนะ และนี่เป็นฉบับปรับปรุงฉันขอให้เธอรับรู้รับรู้เอาไว้ เพลงตาย
สนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจเธอไม่เคยเปลี่ยน เธอจะกลับมา
อะไรวะไอ้หลอด
เธอ
เฮ้ย
จนกว่าจะวางเขา ตีพิมพ์เป็นหมื่นฉบับจนกว่าเธอคืนและกลับมาไม่ต้องรอกี่สัปดาห์ เรื่องที่แล้ว
แล้วโดนเรียกรอ
เป็นไปได้ไหมฉันให้แค่พูดก่อน
ตลกอ่ะ
ไม่อยากจะเป็น
เอาดี
ใจใครเธอจะกลับมาได้ไหมไม่คิดเรื่องราวในน้ำ
ชีวิตที่พังจะไม่เปลี่ยนขอสารภาพว่าคิดผิดปล่อยให้น้ำตาเธอไหลเป็นชาฉันเดินเปล่าๆมันบิสกิต
คิดถึงทุกจูบตอนที่เราจากทั้งลิ้น
ที่ปากและลิปสติ
ฉันรอที่โดนและคอยที่หาร้องไห้ที่ยอมมันนี่อีกคิวปิดไปหมดจะแปลงโซในครั้งนี้เด็ดเรื่องราวกันไว้ต้องไม่ everybody for you to read this ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชัวร์แต่ก็ยังไม่กลัวที่จะลองก็แค่อยากจะให้มันได้เจอ
ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร
บทก่อนของเราไม่พร้อมจะจบตอนนี้
หาเพลง
แม่อดนอนและใช้เวลาเพื่อกลั่นกรองอะไรไม่ดีก็ตัดทอนอยากให้เธอรู้ว่ายังรอและฉัน
ขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม
ที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต
ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ อ่า ละอ้ายน่ารักไม่เห็น โอ้ไม่ทันอะ ไม่ทันอะ สวยมาก อันใหม่เหรอ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ อันนี้ไงนี่ไง แคปให้หน่อย งอนละ Negative days, negative nights. ไมโครเวฟอยู่ตรงนู้น ใครส่งอะไรมา ยังไม่นั่นไลฟ์อยู่ ไม่ครับ จบเพลงนี้ไปแล้ว จะ4 ทุ่มแล้วต้องไปเก็บกระเป๋าอาบน้ำ หาแฟชั่นสนามบินพรุ่งนี้ ละละ love how you love to เพราะเดี๋ยววันนี้เราก็เจอกันในไลฟ์อีกใช่ไหมล่ะ I haven't watched a Big Big Mouth yet. I have no time. I will find some time, some free time, and I will watch it, okay? I live it life, no, no, no drama in my life. Yeah, maybe nah, lately. อุ้ยน่ารักจัง ขอบคุณค่ะมีเพลงด้วยเหรอ อุ้ยนี่ชอบอันนี้ ใส่ตูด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  มามีชงนมมันจะไปนอนแหละ Love to hate me, you hate to love me. I'm taking back what you've taken from me. You mistake honey, need something that remind me why I be alone on my own. If I needed you to have it, that I know. Hold up, I can do that by myself. No need help, one of a kind and handed ourselves like oh well, felt Cupid was stupid. I had shouldn't have knew it, 'cause I've been through it. You wouldn't do it if it ain't foolish, stupid. You ain't worth my love if you only love to hate me. ให้ดูพะโล้ได้ค่ะ
You ain't worth my love if you only love to hate me.
เดี๋ยวให้ดูพะโล้มันนอนอยู่แป๊บหนึ่ง ขอเปิดเพลงนี้ส่งท้ายก่อน
애써서 활짝 웃었던 날에 밤은 왜 더 Why do you love me monster?
มีคนอยากเห็นน้อง เห็นได้หรือเปล่า อ้วนนอนอยู่ครับอ้วนนอนอยู่ครับผมอ้วนดูนี่ดูดูดูนี่ชิงช้าสวรรค์คือเห็นหรือเปล่า นอนอยู่ค่ะ ไลฟ์ด้วยกัน ไลฟ์ด้วยกันจบจบ มีคนบอกว่าพะโล้พะโล้น่ารักจัง ขอบคุณก่อน ขอบคุณ กระดิกจมูกว่าขอบคุณนะ ฮัลโหล ฮัลโหล พะโล้รักหมามาไหม พะโล้รักหมามาไหม ถ้ารักให้กระดิกจมูก เอ้า ฮัลโหล ฟังอยู่ไหมเนี่ย พะโล้ถ้ารักหมามาให้กระดิกจมูก โอเค ที่สามแล้ว โอ้ อุ้ยที่สองแล้ว เอาดี มันคืออะไร มันคือ แรงค์เหรอ ใน TikTok ว่าใครเป็นที่หนึ่งว่างั้น Loving you จะหลับหลับไปด้วยกันนะมาไหมมาง่วงนอนอ่ะ
ฉันสระผมแล้วจ้ะ ฉันสระผมแล้วจ้าเมื่อเช้าจ้า ไปนอนแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูก่อนอ๋อมายุ่งหมดแล้วบ๊ายบายคนดูก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะมาเจอกันนะคะมาเจอกันนะคะชื่นใจฉันอยู่ด้วยบ๊ายบายค่ะ Good night, everyone. I have to go now because I have to wake up very early, very early in the morning, like super super early. So see you guys tomorrow. Bye bye. Have a good night. Have a nice day as well. Bye. Bye. โอ้ยบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วเร็วเร็วบ๊ายบายเร็ว